สวัสดีค่ะร้าน Inbag Inbag นะคะ วันนี้จะมารีวิวรุ่นนี้ค่ะลูกค้าค่ะ ของ แอล วี นะคะที่ ที่หน้าเพจเนี่ยจะเป็นแบบนี้กระเป๋า แล้วก็มีสายสะพายข้างนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นไซส์ พี เอ็ม นะคะ รุ่นและก็ขนาดเนี่ยเดี๋ยวจะใส่ไว้ให้ดูใต้ลิงก์นะคะว่าขนาดไหนขนาดก็คือกว้างคูณยาวเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ เป็นไซส์อันนี้จะเป็นไซส์ พี เอ็ม นะคะ ขนาดก็จะอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ดนะคะ ตรงนี้จะอยู่นะคะ ตรงนี้กว้างน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก สิบห้า สิบหก เซนนะคะ ตรงนี้เนี่ยทางร้านเนี่ยเลยแนะนำเป็นไซส์ เอส เอ็กซ์ นะคะ เพราะไซส์ เอส เอ็กซ์ ของทางร้านเนี่ยก็คือด้านกว้างเนี่ยค่ะจะกว้างนะคะ ก็คือถ้าเป็นไซส์ เอส เอส นะคะ ตรงนี้ก็คือ แปด ตรงนี้จะแค่ สาม นะคะ หรือถ้าเป็นไซส์ S เนี่ยก็คือตรงนี้จะเป็น เก้า ตรงนี้จะเป็นแค่ สี่ นะคะ แต่ว่าอันนี้สำหรับกระเป๋าที่ที่ก้นกว้างนิดนึงอะนะคะ เราก็เลยทำมาเป็นรุ่น เอส เอ็กซ์ ซึ่งรุ่น เอส เอ็กซ์ เนี่ยใส่ได้สำหรับ S หูสั้นนะคะ S หูสั้นก็คือลองชอม S หูสั้นนะคะ อันนี้ก็คือจะตรงรุ่นเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นอ่ารุ่นที่เป็น อัลมานะคะ เอ็ม เอ็ม เนี่ยก็คือรุ่นนี้ก็สามารถที่จะใส่ได้นะคะ ลูกค้าบางคนบางทีไม่ได้อยากแน่นกระเป๋ามากก็เคยมีสั่งรุ่นนี้ไปนะคะ ถ้ายังไงลูกค้าลองลองดูที่หน้าเพจได้นะคะ หรือว่าจะดูที่ช่อง YouTube ของทางเราที่ที่ทางร้านเคยรีวิวไว้นะคะ ว่ารุ่นไหนใช้กับอันไหนใช้กับแบบไหน ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเรามารีวิวให้ดูค่อนข้างเยอะ เพราะว่าลูกค้าบางท่านเนี่ยบางทีคิดว่าเอ้ยกระเป๋าของตัวเองเนี่ยน่าจะใส่ไซส์ M นะคะ บางทีไม่ก็ใส่ไซส์ L น่าจะสวยกว่าอะไรเงี้ย ทางร้านก็คือเคยมารีวิวหลายๆใบให้ดูว่าเอ้ยขนาดกับที่จัดระเบียบที่ทางร้านมีเนี่ยบางทีอ่า ใส่เนี่ยก็ก็บางทีถึงให้ถ่ายรูปเนาะถึงให้ถ่ายรูปแล้วก็วัดขนาดมาบางทีทางร้านก็จะได้ช่วยดูแล้วก็จะได้ที่จัดระเบียบสวยๆใส่กระเป๋าอะแล้วก็จะได้ดูเป็นทรงด้วยหาของได้ได้ได้ง่ายด้วยนะคะ อย่างอันนี้ที่ทางร้านเน้นเป็นอ่า เป็นไซส์นี้นะคะ เพื่อที่จะแบบ มันจะพอดีกระเป๋าอะค่ะ แล้วก็จะสะดวก นี่เลย นะคะไซส์ เอส เอ็กซ์ นะคะ พอเวลาพับตรงนี้ อันนี้ลูกค้าพับได้นะ เนี่ยค่ะ คือทรงกระเป๋ามันจะเป็นแบบนี้นะจริงๆแล้ว จะใช้ได้สองแบบนะคะ หรือจะพับอย่างนี้นะ หรือก็จะ อย่างนี้ได้นะคะ แล้วก็สะพายกระเป๋าถือสวยๆ นะ อันนี้ก็คือจะตรงรุ่นเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ รุ่นนี้ตรงรุ่นเลยเหมือนกัน บางทีทางร้านเนี่ยจะไม่ได้ไม่ได้แนะนำที่จัดระเบียบที่ที่แน่นเกินไปหรืออะไรเกินไปนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการหยิบจับของอะค่ะ หรือบางทีมุมชนมุมอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะมันก็จะดูกระเป๋าเป็นเหลี่ยมเป็นทรงไปอะไรเงี้ยนะคะ ทางร้านก็คือจะจะคอยแนะนำให้ที่จัดระเบียบเนี่ยใส่กับกระเป๋าได้ ได้ค่อนข้างที่จะดูสวยงาม แล้วก็ยังอ่าใช้ใช้ที่จัดระเบียบได้อย่างสะดวกด้วยนะคะ ถ้าไง อ่าสอบถามมาได้นะคะ ส่งรูปมาได้เลยนะคะ ให้น้องๆแอดมินได้เลยนะคะ ที่เพจนะคะที่จัดระเบียบกระเป๋า Inbag Inbag นะคะ หรือจะเป็นที่ at sign นะคะ S I N B A G นะคะ หรือจะเป็นช่องทางก็คือ Instagram มีรูปสวยๆเนาะแล้วก็ในเรื่องของช่อง YouTube ของทางเรานะคะ ที่จัดระเบียบกระเป๋า Inbag Inbag นะคะ ตรงนั้นเนี่ยที่เป็นช่องของทางเราก็คือจะรีวิวกระเป๋าแบบ เกือบทุกรุ่นเลยนะคะ ไว้ให้ลูกค้าดูว่าใช้ที่จัดระเบียบรุ่นไหนไซส์ไหนถึงจะเหมาะกับกระเป๋าอะนะคะถ้าไงฝากกดติดตามด้วยนะคะ ยังไงสวัสดีนะคะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ